สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วกับ channel NUENG ZEED นะ วันนี้เราก็จะมาทำการ ก่อนที่เราจะห่อมะม่วงนะครับ ต้องทำอะไรก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันรกๆ คือต้องใช้เจ้านี่นะครับ เขาเรียกว่ากรรไกรตัดกิ่ง นี่เราก็จะมาตัดก่อนนะครับ ที่เราจะห่อนะครับ นี่แบบเลย มันจะได้ไม่ขวางทางนะครับทุกคน คือเราก่อนเราจะห่อ เราต้องแต่งพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันสวยงาม แล้วก็มันจะได้ไม่ไปขูดกับถุงหรือว่ามะม่วงนะครับ นี่ต้องแต่งอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ กิ่งไหนไม่มีก็ตัดเทตัดทิ้งเลยนะทุกคน นี่เราก็ต้องค่อยๆตัดนะทุกคน ตอนนี้เราก็ตัดตรงนี้เลย ง่ายๆครับทุกคน ครับ อย่าลืมนะ ก่อนจะห่อต้องแต่งกิ่งพวกนี้ให้มันโล่งๆก่อนนะ เพื่อมะม่วงของเราจะได้สวยนะครับทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ
Thaum nws kos tshav taub tsis loj.
Tsis tau mas thwb.
Tsis tau mas thwb tsis loj na.